สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมารีวิวขายกวักมรกตค่ะ กลุ่มนี้นะคะ ทุกกระถางขายในราคาเดียวกันค่ะ 149 บาทรวมส่งนะคะ มาเริ่มที่กวักมรกต แคะกันดีกว่าค่ะ กวักมรกตแคะฟอร์มกอกระถางนี้นะคะ ขายในราคา 149 บาท กระถางที่ 1 ค่ะ ส่วนกลุ่มนี้นะคะเป็นกวักมรกตด่างที่หลุดด่างนะคะ เดิมทีเนี่ยแม่เป็นใบด่างค่ะ เราแยกออกมาชำนะคะ ตอนนี้หัวใหญ่โขดใหญ่แล้วนะคะ สามารถเอาไปปลูกเอาไปลุ้นได้เลยนะคะ สำหรับใครที่ชอบสายลุ้นนะคะ กระถางนี้มี2ต้นค่ะ2ต้น2โขด2หัวนะคะ3ต้น3ต้นนะคะ มี3ต้น ราคา 149 บาทค่ะ ส่วนกระถางนี้นะคะ ราคาเดียวกันค่ะ 149 บาทค่ะ กลุ่มนี้นะคะก็เป็นกวักมรกตนะคะ กวักมรกต กระถางนี้ 149 บาท กระถางที่ 3 นะคะ ใช่ไหม 1 2 3 กระถางที่ 4 คือกระถางนี้นะคะ กระถางที่ 5 กระถางที่ 6 กระถางที่ 7 กระถางที่ 8 กระถางที่ 9 และนี่ก็คือกวักมรกตที่เราจะแบ่งปันในวันนี้นะคะ ขายในราคาเดียวกันค่ะ 149 บาท รวมส่งทุกกระถางนะคะ ใครสนใจก็ทักมาที่เบอร์ไลน์กิกกี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดให้กำลังใจในช่องกิกกี้ด้วยค่ะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ